สรุปกระบวนความคิด 5 ขั้นสำหรับคนที่กำลังอยากจะทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ สำหรับคนที่อยากทำธุรกิจคำถามแรกก็คือ คำถามที่มาอันดับต้นๆเลยก็คือฉันจะขายอะไรดีล่ะ ก่อนอื่นเราต้องตั้งต้นกลับมาว่าฉันจะขายให้ใครดีล่ะ แล้วเราค่อยถอยกลับมาว่าสินค้าอะไรที่คนเหล่านั้นใช้ เพราะว่าการเลือกสินค้าที่เราเห็นคนซื้อชัดเจน เราจะรู้ว่าเราจะคุยอะไรกับเขา เราจะ present สิ่งไหนให้เขา แล้วมันจะนำมาซึ่งแรงบันดาลใจในการหาสิ่งที่ตอบโจทย์เกี่ยวกับเขา ให้เรามองเขาก่อนที่จะมองเรานะคะ มันจะเป็นเทคนิคง่ายๆที่ทำให้เราได้สินค้าที่เป็นที่ต้องการของคนซื้อ ไม่ใช่สินค้าที่เป็นที่ต้องการที่เราอยากจะขาย เราอาจจะ search หาเลือกดู แล้วพอเราหยิบขึ้นมาดูปุ๊บ เห็นภาพปุ๊บ เราเห็นหน้าลูกค้าเลย แบบนี้ทางลำไรแห่งการค้าขายให้ประสบความสำเร็จกำลังฉายแสงส่องสว่างมาให้คุณเดินเข้าไปหาแล้วค่ะ step ที่ 2 ก็คือเรามาทดสอบความเป็นไปได้ของสินค้านั้นกันค่ะ ว่าไอ้ที่เราคิดที่เรานั่งจินตนาการเนี่ยมันเป็นจริงและมันใช่หรือไม่ วิธีง่ายๆก็คือเราอาจจะไปดูข้อมูลว่าสินค้าชนิดเดียวกันนั้น ที่ขายอยู่ในแพลตฟอร์ม Shopee Lazada Amazon Facebook มีอัตราคนซื้อเป็นแบบไหน โดยอัตราคนซื้อมีคนซื้อมากน้อยแค่ไหน อันที่ 2 คนที่คอมเมนต์รีวิวว่าซื้อไปแล้วใช้ดีไม่ดี ใช่กลุ่มเป้าหมายหน้าตาเดียวกับแบบที่คุณเห็นคุณซื้อที่คุณจินตนาการตอนหยิบสินค้าไหมคะ ถ้าใช่มันก็มีความเป็นไปได้ที่ฉันจะเข้าไปช่วงชิงในกลุ่มตลาดนั้น แต่ถ้าไม่ใช่ก็อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ เราอาจจะเจอ Blue Ocean ก็ได้ค่ะ แต่เราอย่ามโนเองนะคะ เราจะต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราคิดมีอยู่จริงหรือเปล่า โดยรีวิว คอมเมนต์เป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะข้อมูลเหล่านี้จะทำให้เห็นเราทั้งหน้าตา รวมไปถึงเรายังเห็นความคิดเห็นที่เขามีต่อสินค้าชนิดนั้น เพื่อนำเอามาเป็นข้อมูลในการที่เราจะมาสร้างโพสต์ขายในคอนเทนต์กันด้วย เช่นรีวิวบอกว่าเสียงเงียบค่ะ ใช้ดีน้ำหนักเบา เรื่องเหล่านี้เป็นข้อดีที่ทำให้ลูกค้าถูกใจ เพราะฉะนั้นถ้าเราชูเรื่องเด่นเหล่านี้ในคอนเทนต์ของเราส่วนหนึ่งก็จะทำให้โดนใจเกี่ยวกับคนที่ต้องการใช้สินค้านั้นๆอยู่ นี่คือ step ที่ 2 ที่อาจจะทำให้สินค้าของคุณฉายแสงเปล่งประกาย โดยถูกที่ถูกทางถูกใจคนซื้อนะคะ step ที่ 3 เมื่อคุณมีสินค้าและวางไว้ในใจ รู้และคนซื้อหน้าตานิสัยเป็นยังไง ชอบคอมเมนต์แบบไหน เรามาหาที่วางตลาดกันเลยค่ะว่าเราจะไปอยู่ใน Shopee Lazada Facebook หรือเว็บเพจสำหรับคนเหล่านี้นะคะ ยังไงเราสร้างช่องทางให้มากกว่า 1 ช่องทางไว้น่าจะดีที่สุด ใช้ข้อมูลเดียวกันนี่แหละค่ะ แล้วก็เลือกสี monotone หรือ ตัวอักษรลักษณะคำพูดให้มันเป็นทิศทางเดียวกันในช่วงเริ่มต้น เช่น ถ้าอยากจะเป็นร้านสะอาดสะอาดสีขาว การทำ background รูปภาพหรือถ่ายภาพสินค้า หรือตัดแต่งภาพสินค้าก็ควรจะมีกรอบขาวในลักษณะเดียวกัน เพื่อให้เห็นภาพว่าสีมันดูค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกัน คนที่เข้ามาก็จะรู้สึกดี ก่อนที่จะยิงโฆษณา คุณควรสร้างร้านให้รู้สึกว่าค่อนข้างสมบูรณ์ สะอาดสะอ้าน น่าจับจ่ายใช้สอย น่าเชื่อถือก่อนนะคะ เพราะแม้คุณจะยิงโฆษณาไปแล้ว แต่ถ้าเขาเข้ามาในเพจคุณ แล้วเจอแต่สิ่งที่มันไม่ใช่ เขาก็อาจจะไปจากเราได้ง่ายๆ ดึงลูกค้าว่ายากแล้ว ปิดการขายก็ยากนะคะ เพราะฉะนั้นการจะดึงลูกค้าให้สนใจเราต้องสร้าง ทางให้เขาได้กลิ่น ได้เห็น ได้ยิน แล้วบินเข้ามาหาเรา ดังตัวผึ้งที่บินเข้าไปหาเกสรดอกไม้นั่นเองนะคะ การที่จะสร้างคอนเทนต์แต่ละครั้ง เราต้องมองเห็นข้อดีของสินค้าเราให้สุดๆ แล้วหยิบยื่นข้อดีที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าให้ถึงใจ การสร้างคอนเทนต์นะคะ ใน1คอนเทนต์ควรจะมี1เรื่อง เอาความสนใจของกลุ่มเป้าหมายมาเขียนเป็นหลัก ภาพที่สวยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าหยุดดู ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อหรือภาพในวิดีโอ ซึ่งหัวข้อที่ดีเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะมีหัวข้ออยู่ประมาณ4คำหลักๆ ที่ทำให้ลูกค้าหยุดดู ข้อ1คือคำว่าสูตรลับ ข้อ2คำว่าเคล็ดลับ ข้อ3คือคำว่ากลยุทธ์ ข้อ4คือคำว่าเทคนิค ข้อ5คือว่าขั้นตอน หรืออาจจะเติมเลขลงไปนะคะ เพื่อให้คนรู้สึกว่า เอ๊ะ มันแค่ไม่กี่ขั้นตอนนี่มันก็ง่าย ซึ่งต้องทำให้ง่าย ภาษาต้องง่าย และภาษาเป็นกันเอง มีความสดใหม่ และที่สำคัญ เป็นสิ่งที่เป็นความจริงน่าเชื่อถือ ในคอนเทนต์ในเพจ หรือในร้านค้า ควรจะมี value content อันที่1 คือลูกค้าได้ประโยชน์ต่างๆ อย่างนั้นอย่างนี้ อันที่2 คือ sale content ก็คือโพสต์ขายสินค้าของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งควรแบ่งเปอร์เซ็นต์เป็น value content 80% และ sale content 20% ค่ะ การวางแนวทางส่งใบปลิวสินค้าของคุณไปให้ถึงคนซื้อนะคะ ให้เขาได้เห็นได้ยินได้กลิ่นได้ชมได้สัมผัสได้ชื่นชม ด้วยความรู้สึก ปัจจุบันนี้นะคะ การขายออนไลน์ เรามักจะส่งข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการใช้โฆษณาทาง Facebook การแชร์ไปยังกลุ่มต่างๆ หรือการไปโพสต์ตามโพสต์ประกาศฟรีต่างๆ ทุกวันนี้ก็ยังมีการใช้อยู่นะคะ แต่ที่ส่วนหนึ่งเรามาใช้มากๆก็คือการทำโฆษณานั่นเอง แต่ก่อนที่จะทำโฆษณา ถ้าเราทำคอนเทนต์ได้ดี เห็นกลุ่มเป้าหมายลูกค้าชัด คอนเทนต์ที่เราส่งต่อออกไปให้ลูกค้า มักจะได้ผลมากกว่าการที่คิดคนเดียวก่อนที่จะวางแผนในสเต็ปที่ 1-4 แล้วยิงโฆษณานะคะ ก่อนที่จะเสียเงินยิงโฆษณา เราอาจจะไปเช็คคู่แข่ง เช่น ดูจากในโฆษณาที่ยิงอยู่ในตลาดว่าคู่แข่งเขายิงแล้วมีผลตอบรับยังไง จากคอมเมนต์ จากแชร์ หรือจาก ภาพต่างๆว่าถ้าเป็นเราดูเราถูกใจหรือไม่ เราอยากจะซื้อของเขาหรือไม่ แล้วเอาแนวทางเหล่านั้นมาปรับใช้ เคล็ดลับนี้สำหรับมือใหม่นะคะ สำหรับมือเก่าที่จ้างนักการตลาด ถ้าเกิดว่านักการตลาดยังให้ผลสะท้อนกลับจากเงินที่เราลงทุนจ่ายค่าการตลาดไปไม่คุ้มค่า เราลองมาพิจารณา 5 ข้อนี้นะคะ ก่อนที่จะจ่ายเงิน เสียเงิน เราควรรู้ก่อนว่าเรากำลังทำอะไรเพื่อไปอะไร การที่เราจะทำให้ลูกค้าสนใจขึ้นมาได้ก็คือการสร้าง หรือส่งต่อประโยชน์ให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังนำเสนออยู่นี้ เป็นความจำเป็นของเขา ที่มีดีกว่าไม่มีแน่นอน นี่เป็น 5 ปัจจัยหลักที่จะทำให้ธุรกิจของคุณก้าวจากคนธรรมดาไปเป็นนักธุรกิจนะคะ ขายอะไร ขายยังไง คิดไม่ออก ลองทวน 5 สเต็ปนี้ดูค่ะ เพราะแม้ว่าสินค้าของคุณจะเป็นสเปคที่ดีเลิศเลอเลย สามารถยิงขึ้นสู่ดาวอังคารได้ดี popular ขนาดนั้น แต่ถ้ามันไม่ได้ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า ฉันจำเป็นต้องใช้มันแล้วนะ ฉันควรจะมีมันติดบ้านไว้นะ เพื่อป้องกันทั้งความกลัว ป้องกันแผลที่อยู่ในใจของลูกค้า หรือเสริมให้เขารู้สึกมีความสุขเพิ่มขึ้น ทุกอย่างคือความรักหรือความกลัวนะคะ เลือกดูว่าคุณจะส่งข่าวสินค้าของคุณไปหาลูกค้าในมุมของความรักที่ทำให้เขามีความสุขเพิ่มขึ้น หรือส่งข่าวไปหาลูกค้าในมุมของความห่วงใยเพื่อป้องกันความกลัวที่เขามีแฝงอยู่ในใจ เทคนิคง่ายๆแบบนี้ลองทำดูนะคะ ด้วยรักจากใจโค้ชหมวยค่ะ วางแผนบัญชีและธุรกิจ สำหรับคนที่วางแนวทางนี้แล้วมีรายได้1ถึง 1,799,900